สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เขามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้นะคะทั้งช่องเราจะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนประโคนชัย ในงวดวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566 นี้นะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเลขของเซียนเฮาแตกก็รั่วๆเขารั่วๆอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม แตกปังๆอีหลีนะคะ แตกเทิงน้อยแตกเทิงลาวเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนงวดที่ผ่านมาที่เข้าตรงๆมาจังๆเนาะค่ะ คือน้อยเฉพาะกิจ และก็น้อยพิเศษ น้อย VIP และก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชม เขาคักเขาแน่ เขารั่วๆยกช่องเลยนะคะ ผู้ใดที่ได้ เขามาเบิ่งคลิปของช่องแพรพารวยเฮา ได้เอาตัวเลขกับเซียนช่องเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมาน หวยรายวันนะคะก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เลขของเซียนที่เซียนจัดให้นะคะ มาเต็มๆอีหลีนะคะท่านผู้ชม น้อยเฉพาะกิจเลขที่ออกคือ 304 นะคะ เลข 04 ตัวนี้ก็เป็นตัวเน้นตัวเด่นที่เซียนเน้นให้นำนะคะท่านผู้ชม แล้วก็พอมาฮอดน้อยพิเศษ เลขที่ออกคือ 703 เลข 03 ก็มาเต็มๆบ่ได้กลับอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ก็รัวๆเนาะค่ะ มีหนำซ้ำพอมาฮอดน้อย VIP เลข 0330 ตัวนี้ ก็ยังมาออกจังๆอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม เขา ห้าน้อยกับเขาสามน้อยรวดเลยนะคะ พอมาฮอดหวยลาวพัฒนา เลขที่ออกนะคะ คือ 34 กับ 10 เลข 1001 ตัวนี้ที่เซียนจัดให้ กะแตกจังๆ เข่าเต็มๆอีกนะคะ ยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมานะคะ ใส่เงินบ่ทันเบิดนะคะ งวดนี้ก็ตามตัวเลขกับเซียน ช่องแพรพารวยเฮาใหม่นะคะ มื้อนี้ได้นัดหมายกับเซียนไว้แล้วว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆ ให้ FC แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่านะคะ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใด ก็เชิญ FC แฟนช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้ พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะ
ดีครับ ครับได้ยินชัดเจนบ่โหลครับ
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์ดีอีกแล้วเนาะค่ะอาจารย์ ตามสูตรหวยรายวันฝากแฟนช่องเฮาเนาะค่ะ
ครับ
หลังจากงวดที่ผ่านมาเลขของเซียนเฮาแตกรัวอีกแล้วเนาะค่ะ เทิงน้อยแตกเทิงลาวเลยแล้วเนาะค่ะอาจารย์งวดที่ผ่านมา เขาคักเขาแน่เนาะค่ะ ยินดีกับคนที่มีโชคอีหลีนะคะ สำหรับผู้ใดได้โชคได้มานหลายนะคะ อยากแบ่งค่าน้ำชากาแฟให้อาจารย์ก็ติดต่อผ่านช่องเฮาและได้เลยนะคะทั้งช่องจะเป็นสื่อกลางให้เทิงอาจารย์แล้วก็เทิง FC นะคะ สำหรับ งวดนี้ก็เป็นงวดวันศุกร์ที่14นะคะอาจารย์ เป็นจังไดเนาะค่ะเนาะทางนั้น อากาศเย็นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม
ฝนตกบ่เนาะมื้อนี้
บ่ครับฮ้อนฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่ตกเมื่อวาน
<laughs> แสดงว่าไปบ่ทันฮอดเนาะค่ะอาจารย์ มื้อนี้ก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม
วันนี้เข้าเรื่องเริ่มต้นที่เลขวิ่งเลยนะคะอาจารย์
ครับเอาเลยเลขวิ่งเลขวิ่งก็มี0
วิ่งมี0ค่ะ
มี2
มี2ค่ะ
6
แล้วก็6ค่ะ
ครับผม จับคู่
ค่ะ จับคู่ค่ะอาจารย์
คู่ก็มี06
จับคู่มี06ค่ะ
07
07ค่ะ
08
แล้วก็08ค่ะ
16
16ค่ะ
26
26ค่ะ ค่ะ
24
แล้วก็24ค่ะ
25
25ค่ะ
27
แล้วก็27ค่ะ
28
28ค่ะ
36
แล้วก็36ค่ะ
ครับได้10ชุด10หางบ่
ค่ะ10ชุด10หางค่ะอาจารย์ ที่นี่ก็เลข3ตัวเนาะค่ะอาจารย์
ครับตามตัวกับ126
3ตัวมี126ค่ะ
106
แล้วก็106ค่ะ
ครับผมครบถ้วน
ค่ะเลข3ตัวอาจารย์ก็จัดให้หน่อยๆ2ชุด2หางคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อนเดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องเฮาคือเก่าเนาะค่ะ งวดนี้เซียนประโคนชัยจัดให้10ชุด10หาง เน้นๆคือเก่าเนาะค่ะมี06 07 08 16 26 24 25 27 28แล้วก็36ถูกต้องบ่คะอาจารย์
ครับผมถูกต้อง
ค่ะ เลข3ตัวเนาะค่ะอาจารย์จัดให้2ชุด2หางคือ126กับ106เนาะค่ะอาจารย์ ที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องเฮานะคะอาจารย์
ครับ
ในงวดวันศุกร์นี้
ครับผม เลข ผู้เน้นก็มี5ชุดคือเก่า
ค่ะ
เน้นไปที่06
เน้นไปที่06ค่ะ
08
08ค่ะ
24
แล้วก็24ค่ะ
26
26
28
แล้วก็28ค่ะ
ครับผม
ค่ะเน้นให้หาชุดหาหางคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์ เลข 3ตัวเสมอภาคคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม ครับตามตัวกับทั้งสองคู่นั่นล่ะก็เสมอภาค
ค่ะเพราะว่า 2เลข3ตัวอาจารย์ก็ คัดให้น้อยๆเน้นๆแล้วเนาะค่ะอาจารย์แค่2ชุด2หางเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้เป็นงวดวันศุกร์ สุดสัปดาห์ที่14ก็ขอให้เลขเซียนประโคนชัยเฮาแตกรัวๆเขารัวๆยกช่องอีกคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์จะได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใส่กัน ทั่วหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาฮอดท้ายคลิปเลยค่ะอาจารย์อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะอาจารย์ในวันนี้ค่ะ
ครับผมสำหรับ หวยฮานอย และลาวในงวดวันศุกร์นี้ก็ ขอให้ FC โชคๆมั่นๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อขอให้เฮงๆปังๆและรวมทั้งแพรพารวยขอให้ โชคๆมั่นๆนำกันเด้อครับขอให้เลขเข้าทั้งสองตัวสามตัวคือเก่าเด้อสาธุสาธุ
สาธุสาธุค่ะอาจารย์ขอให้เลขของอาจารย์แตกรัวๆยกช่องอีกคือเก่านะคะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพร่พารวยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะของเซียนประโคนชัยเฮาสูตรหวยรายวันนะคะสูตรหวยลาวหวยฮานอยงวดวันศุกร์ที่14กรกฎาคม2566นี้นะคะเซียนประโคนชัยก็จัดให้หน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะงวดนี้เซียนก็จัดให้10ชุด10หางหน่อยๆคือเก่า มี06 07 08 16 26 24 25 27 28 36นะคะเซียนเน้นให้หาชุดหาหางเน้นๆคือเก่าคือ06 08 26 24 แล้วก็ 28 นะคะท่านผู้ชม สำหรับเลข 3 ตัวเซียนก็จัดให้น้อยๆเน้นๆ แค่ 2 ชุด 2 หาง คือ 126 กับ 106 เน้นๆ คือเก่านะคะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลในงวดนี้ ผู้ใดที่มักที่ชอบก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่าน ทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขทุกตัวก็มีเข้าได้หลุดได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อ สุดท้ายทางช่องก็ขออวยพร FC แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัย โชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ